นะคะต้องทานคู่กับโรตีร้อนๆหอมๆ
สวัสดีค่ะ เจ๊นุชคอมโก้รถไฟฟ้านะคะ ที่วันนี้นุชจะมารีวิวมอเตอร์ไซค์คันนี้กันนะคะ เป็นรุ่น E2 นะคะ E2 Smart นะ E2 Smart ตัวนี้มาด้วยอะไร มาด้วยอะไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลย E2 Smart ตัวนี้มาด้วยอะไรเรามาดูกันเลยนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ตัวนี้ E2 ตัวนี้นะคะ ให้เป็นแบตกาฟินนะคะ กาฟิน 30 แอมป์นะคะ กาฟิน 30 แอมป์นะคะ และอะไรอีก ตัวนี้มี ตัวนี้เป็นดิสเบรกหน้า ดิสเบรกหลังนะคะ แล้วก็เป็นปั๊มนะคะ มีปั๊มนะคะ มีปั๊มบนตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ มอเตอร์ 3,000 วัตต์ค่ะ มอเตอร์ 3,000 วัตต์ค่ะ ตัวนี้ค่ะ มอเตอร์ 3,000 วัตต์เลยนะ ตัวนี้นะคะ นี่ มอเตอร์ QS 3,000 วัตต์เลยนะ ตัวนี้ นี่ค่ะ เป็น 3,000 วัตต์นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้ 3,000 วัตต์นะคะ กำลังขับขี่ก็คือขี่ได้ประมาณ 70-80 กิโลต่อ 1 ชาร์จนะคะ 70-80 กิโลถึงต่อ 1 ชาร์จเผลอๆนะคะ ถ้าวิ่งไม่เร็วนะคะ แบบไม่ได้อัดเกียร์ 3 ตลอดนะคะ วิ่งไม่เร็วไปเกียร์ 1 เรื่อยๆนะคะ เกือบ100 โลนะคะ เกือบ100 โลบอกเลยว่าเกือบ100 โลนะคะ ตัวนี้เกือบ100 โลนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ อันนี้เป็นฟิล์มกันรอยนะคะ เป็นฟิล์มกันรอย ถ้าไม่มีฟิล์มกันรอยเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้สวยงามเลยนะคะ ลูกค้า นี่นะคะ มอเตอร์ 3,000 วัตต์ แบตเตอรี่ 72 โวลต์ กาฟิน 30 แอมป์นะคะ ให้เป็น 72 โวลต์ กาฟิน 30 แอมป์นะคะ วิ่งได้เกือบ100 โลนะคะ วิ่งได้เกือบ100 โลนะคะ ตัวนี้สินค้าเข้าแล้วนะคะ จะมีเป็นสีเทา สีขาว สีม่วง สีเขียว มะนาวนะคะ สวยมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีใหม่ด้วยนะคะ ลูกค้า เป็นสีใหม่ รับรองว่า ตัวนี้ขี่ดีมากเลยค่ะ ขี่ดีมาก ขี่นิ่มนะคะ ขี่ดี ขี่นิ่มนะคะ ร้านเจ๊นุชคอมโก้รถไฟฟ้าเซียร์รังสิตสวัสดีค่ะ